แกงเนื้อย่างใส่เห็ดลมนะคะ ผักชะอมด้วย ย่างเนื้อค่ะ เห็ดลมค่ะ เราเตรียมไว้แล้วก็มีผักชะอมด้วย เห็ดลม แล้วเห็ดลมต้อง ต้องหั่นก่อนนะคะ ถ้าไม่หั่น มันจะเหนียวนะคะ พร้อมผักชะอมด้วยนะคะ เครื่องปรุงของเราก็คือข่าตะไคร้พริกแห้งหอมกระเทียมนะคะ โขลกรวมกันให้ละเอียด ต่อไปก็เอาเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ มาโขลกรวมกัน ก็ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ ใส่เกลือด้วย แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกเข้ากัน ให้ละเอียดทั้งหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่กะปิไปนิดหนึ่ง แล้วก็ปรุง ปรุงด้วยกะปิ กะปิโขลกรวมกันเลยนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็ ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้านี่สับเสร็จเรียบร้อยนะคะ หม้อใส่น้ำตั้งไฟให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาน้ำพริกลงนะคะ น้ำพริกลงเสร็จ เดือด ถ้าเดือดร้อนจัดๆ เดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อลงนะคะทุกคน ง่ายๆนะคะ แกงง่ายๆไม่ยากเลย แกงเห็ดลม ต่อไปก็เอาเนื้อนะคะ เนื้อใส่ลงไป เนื้อแกงให้สุกนะคะ แกงให้เปื่อยเลยนะคะทุกคน แกงให้เปื่อยแล้วค่อย ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ ตั้งไฟให้เนื้อจนเปื่อยแล้วเราก็เอาเห็ดลงนะคะ เห็ดลม เห็ดลมหรือเห็ดกระด้างนะคะ ทางเหนือเขาก็จะเรียกว่าเห็ดลมนะคะ ทุกคน หั่นก่อนนะคะ หั่นฝอยๆย่อยๆนะคะ เพื่อเวลาเราทานจะได้ทานง่ายๆ เพราะว่าเห็ดลมจะเหนียวนะคะ ทุกคน เห็ดลมนี่จะมีความเหนียวมาก ถึงจะเป็นเห็ดอ่อนก็เหนียวนะคะ ตั้งให้นานๆนะคะ ใส่เห็ดลมไปแล้วเราก็แกงให้สุกก่อนนะคะ ให้เห็ดสุก แล้วเราค่อย เอาชะอมใส่ลงไปนะคะทุกคน ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก ไม่เคยแกงก็แกงได้ ถ้าชอบรสชาติแบบนี้ชอบอาหารแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เอาชะอมใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้แกงสุกแล้วนะคะทุกคน แกงสุกแล้วก็จะปรุงด้วยชะอมใส่ลงไปสักพักนะคะ อย่าใส่นาน ถ้าชะอมเราใส่นานมันจะไม่อร่อย มันจะไม่หอมนะคะทุกคน ใส่ลงไปก็คนนิดหน่อยก็ยกลงได้นะคะ ชะอมถ้าสุกเกินไปมันก็ไม่หอมนะคะ มันจะกลายเป็นเหม็นไปเลยนะคะทุกคน แกงให้มันเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสด้วย ชูรสน้ำปลานะคะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ชูรส ใส่แค่น้ำปลานะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟ อร่อยแล้วนะคะทุกคน ก็ ประมาณนี้นะคะ แกงไม่ยากนะคะ ทุกคน คนที่ทำไม่เป็นก็ทำได้นะคะ ก็ตามขั้นตอนที่ครูพัฒน์บอกไว้นะคะ ทุกคน ถ้าใครทำไม่เป็นก็ฝึกทำได้นะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ รับรอง